กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมพลตำรวจตรีสุรินทร์ ปาลาเร่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ ขอหารือถึงความน้อยเนื้อต่ำใจของชาวอำเภอนาทวีเกี่ยวกับการเปิดด่านบ้านประกอบอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาซึ่งเปิดมาเกือบ10 ปีมาแล้วนะครับซึ่งทาง ชาวบ้านอำเภอนาทวีหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากการเปิดด่าน แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับผลประโยชน์เลยในส่วนของตรงนี้เพราะอากาศคมนาคมไม่สะดวกนะครับทั้งที่ว่าด่านประกอบมียุทธศาสตร์ภูมิศาสตร์เหนือกว่าด่านอื่นๆทั้ง9ด่านเพราะระยะทางจากด่านประกอบไปถึงกัวลาลัมเปอร์เมืองหลวงของมาเลเซียนี่ ใช้ระยะเวลาสั้นกว่าด่านอื่นๆถึง1 ชั่วโมง เพียงแต่เราเปิดด่าน เพียงแต่เราเปิด4ช่องจราจรจากอำเภอนาทวีผ่านบ้านลำลอง ผ่านบ้านลำไพรไปบรรจบกับถนนสี่เลนบ้านดอนยาง จังหวัดปัตตานีนะครับ ถ้าเราได้ดำเนินการอย่างนั้นแล้วนี่ระยะทางคนปัตตานีคนยะลาจะมาด่านประกอบนี่จะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงเศษแต่ถ้าคนยะลาปัตตานีเดินทางไปด่านแบตงหรือด่านสวนโกลกต้องใช้ระยะเวลาถึง2 ชั่วโมงจึงอยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบเปิด เส้นทางสี่ช่องจราจรระหว่างนาทวี ไปโคกโพโดยด่วนนะครับเรื่องที่2ก็ขอให้สอบต.ทำหนังสือถึงกรมธนารักษ์เพื่อยกเว้นค่าเช่าที่ดินราชพัสดุในเขตอำเภอนาทวีซึ่งประชาชนในตลาดนาทวีเช่าที่ดิน ราชพัสดุเป็นจำนวนมากเป็นส่วนใหญ่ขอให้งดเว้นเก็บค่าเช่าที่ดิน นะครับ2 ปีเพื่อเป็นฝันกำลังใจ ให้ ของชาวนาทวีที่เป็นบุคคลดีให้ความร่วมมือกับทางการมาโดยตลอดในเรื่องของโควิดในเรื่องปัญหายาเสพติดและในเรื่องของความมั่นคงขอขอบคุณครับ